เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับอำเภอ เพื่อเผยแพร่เกียรติคุณ เพื่อการสาธารณกุศลและยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิต ในมิติงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน
จะได้เอากิจกรรมการไปสถานที่สำคัญสำคัญของยโสธรไปเผยแพร่ นะครับ วันนี้เราก็มาสถานที่สำคัญสถานที่หนึ่งคือสถานที่ที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระพันปีหลวงและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในขณะนั้น ซึ่งก็หมายถึงพระเจ้าอยู่หัวในขณะนี้เสด็จ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลายคนอาจจะไม่รู้ครับ คนยโสธรหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอ้าว สมเด็จพระพันปีกับพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จเหรอ หลายเสด็จตั้งหลายครั้งไม่ใช่เสด็จครั้งเดียวด้วยมีเสด็จหน้าศาลากลางจังหวัดพระราชทานธงลูกเสือด้วย เรื่องเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่พวกเรา ควรที่จะเรียนรู้ควรที่จะเห็นคุณค่า
ฝนเป็นดังดวงตา สุริยาเป็นดังดวงใจ สาดแสงอบอุ่นอ่อนไหว เชื่อมโยงสายใยให้พื้นป่าแต่วันนี้โลกสวยแปรปรวนเปลี่ยนไปน่าใจหาย เพื่อนฝูงฉันก็ล้มตายเพราะคนใจร้าย บุกรุกราน อยากจะย้ายป่านี้ไปให้ไกลกว่าดาวอังคาร ไปปลูกบ้านให้สวยงาม เพื่อไกลจากคนใจสาม ใจดวงนี้แสนบอบช้ำอย่าทำร้ายกันอย่างนี้ไม่เอาแล้วขอพอทีจะย้ายป่านี้
วันนี้ลูกๆมาในโครงการรักพงไพรใช่ไหมครับ เยาวชนรักพงไพรนั่นหมายความว่าเราต้องการปลูกฝังให้ทุกคน รักในธรรมชาติหวงแหนในธรรมชาติเพราะธรรมชาติชีวิตมนุษย์ทุกคนมันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าเราจะปลูกต้นเราจะสร้างรั้วบ้านสักรั้วหนึ่ง ถ้าเป็นประเทศไทย ถ้ามีต้นไม้ขวางคนไทยจะเลือกตัดต้นไม้ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศอารมณ์อาหาร เหล่านี้มันเกื้อกูลมันสัมพันธ์กันนะครับการจะมีสุขภาพดีต้องทำทุกๆอย่างนะครับวันนี้ก็ชวนหลายๆท่านมาออกกำลังกาย
เปลี่ยนไปน่าใจหาย เพื่อนฝูงฉันก็ล้มตายเพ เพราะคนใจร้าย บุกรุกราน อยากจะย้ายป่านี้ไปให้ไกลกว่าดาวอังคาร ไปปลูกบ้านให้สวยงามเพื่อไกลจากคนใจสาม ใจดวงนี้แสนบอบช้ำอย่าทำร้ายกันอย่างนี้ไม่เอาแล้วขอพอทีจะย้ายป่านี้
อยากจะย้าย ป่านี้ไปให้ไกลกว่าดาวอังคาร ไปปลูกบ้านให้สวยงามเพื่อไกลจากคนใจสามใจดวงนี้แสนบอบช้ำอย่าทำร้ายกันอย่างนี้ไม่เอาแล้วขอพอทีที่ย้ายป่านี้
อยากจะย้าย ป่านี้ไปให้ไกลกว่าดาวอังคาร ไปปลูกบ้านให้สวยงาม เพื่อไกลจากคนใจสาม ใจดวงนี้แสนบอบช้ำอย่าทำร้ายกันอย่างนี้ ไม่เอาแล้วขอพอทีจะย้ายป่านี้